<laughs> Ah, pappa får busa med dig, va? Mm. Kan du busa lite du också, va? <laughs> Oj, så. Nu är du nästan klar med pusslet igen. Mm?
Det var många.
Nej, jättelite kvar. Mm. Pappa titta. Oj! Jag ska bara lägga hälften. 100 bitar, Jasmin.
Är det här 100 bitar?
Nej, det är 200 bitar. Det är för 7 år och uppåt. Och du är ju bara 5 år. Du ska ju inte ha så där många bitar. Du får ju bara ha 100 bitar.
Om det är 100 bitar, pappa, det är easy. För mig.
Mm. Har du blivit så stor du då? Är du 7 år nu redan? Mm. 7 plus. Aha. Oj, oj, oj. Mm. Pappa ser då. Mm.
Mm.
Oj, oj, oj. Duktig. Visste du att den var där? Mm.
Ja.
Mm.
วะจับใส่จับใส่ไม่ได้คิดอะไรเลยเหรอ วะ วะ <laughs> Inte tänka någonting, bara sätta upp. ต่อแบบไม่ดูเลยเหรอ วะ
Duktig sommarpappa.
พ่อบอกว่าเก่งเหมือนพ่อเลยสิ วะ อันนี้สำหรับเด็ก 7 ขวบ แต่พี่จัสมินเพิ่ง 5 ขวบเองป๊าด ต่อแบบบ่เบิ่งรูปภาพพร้อม จับใส่ จับใส่ โอ้โห โอ้ย Jätteduktig ต่อคนเดียวไม่มีใครช่วยเลย ป๊าป๊าบอกเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดูสิ โอ้โห พุ้นน่ะ จับใส่ จับใส่ ใกล้จะเสร็จแล้ว เก่งมากพี่จัสมิน สุดยอด Jätteduktig ภาพที่คว่ำไว้นะคะ ไม่ดูจ้ะ จะเป็นภาพนี้นะคะ ต่อออกมาแล้วจะเป็นภาพนี้ 200 ชิ้น
Plus.
สำหรับเด็ก 7 ขวบขึ้นไปนะคะ จัสมินเพิ่ง 5 ขวบ ถ้า 5 ขวบจะต้องต่อแค่ 100 ชิ้น 6 ขวบ 160 ชิ้น 7 ขวบ 200 ชิ้น 8 ขวบ 260 ชิ้น แต่พี่จัสมินข้ามวัยเลยจ้ะ <laughs> เก่งมากๆ กิจกรรมยามว่างของพี่จัสมิน <laughs> หยอกกันกับพ่อเพิ่น ไม่ให้พ่อพูดอะไร เธอบอกว่าเธอทำเองได้ ไม่ให้พ่อบอกด้วยนะ <laughs>